แก่เพิ่นมาเจ้าจำเก่าจำหวานน่ะ ประเพณีผู้ไทย รับสุขรับใส่ไปล้ำไปเล่นกะ เออได้ความคิดความอ่านสติปัญญาเนาะ เออมันจบ
พุทธเจ้าก็มาอยู่นี่เลยเลย
กะสุด กะสุดนะนี่ <laughs> โอ้ยเว้าอย่าได้เว้า อันเพิ่นมาละต่างหมู่โลด <laughs> เพิ่นมาละต่างหมู่โลด เดี๋ยวอันนี้แล้วผู้ค้ำผู้คูณอัน
แล้ว
ผู้เก่าเท้าขวัญเนาะ
อายุมันสนุกตั้งแต่นี้ต่อไปสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์จังไรจงหายหนีอย่ามาอยู่ในหลานเด้อไปอยู่ในต้นน้ำต่อไป ตั้งแต่นี้ต่อไป
เจ้าจำเพิ่น
มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์สกุลคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่มาปกปักรักษาเพื่อหลานก้าวหน้าเพื่อเป็นในร้อยในพันต่อไปนี้ให้สุข
เออเอาจนหมดคันที่เพิ่นเฮอพุ่นแหละ
ให้เรื่องให้เงินที่ทำให้ทำ มีอายุมันคนเหยือกอยู่มโนสุขังพลังมันยืนเด้อหลานเด้อ
สาธุ